ทาวน์โฮมสุดคุ้มพื้นที่ สาม ชั้นในราคา สอง ล้านต้นๆ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านทรงไทยสไตล์โมเดิร์นไทย contemporary พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้มากถึง ห้า ห้องนอน พร้อมกับที่จอดรถ สาม คันด้วยกัน กับราคาสุดคุ้ม สองจุดสี่ห้า ล้านบาท ที่นี่คือโครงการอวาน่าประชาอุทิศ วันนี้พันและทีมงานโฮมน่าอยู่นะคะ พาทุกคนค่ะมาอยู่กันที่โครงการอวาน่าประชาอุทิศ เก้าสิบ พัฒนาโดยบริษัท อาร์ พี Estate จำกัด ร่วมกับบริษัท PBA Estate จำกัด
ที่นี่เป็นโครงการทาวน์โฮม สองจุดห้า ชั้น สไตล์ใหม่
ดีไซน์สวยเก๋ไม่ซ้ำแบบใครนะคะ ซึ่งออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นไทย contemporary ค่ะ เป็นทาวน์โฮมพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะ ฟังก์ชัน สองถึงสาม ห้องนอนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการ และยังได้ที่จอดรถมากถึง สาม คันด้วยกันค่ะ บนทำเลประชาอุทิศ เก้าสิบ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงในอนาคตด้วยนะคะ กับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้ สองจุดสี่ห้า ล้านบาท ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศจริงของโครงการ พัดฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องโฮมน่าอยู่ Channel เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการอวาน่าประชาอุทิศ เก้าสิบ นะคะ ก็ตั้งอยู่ในย่านประชาอุทิศ เก้าสิบ เลยค่ะ ซึ่งที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะอยู่บนถนนบุญเลิศพัฒนาค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อไปได้ทั้งถนนประชาอุทิศ เก้าสิบ แล้วก็ถนนประชาสามัคคี หรือว่าถนนกระทิงแดงนั่นเองค่ะ ทำเลที่ตั้งเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เหมาะแก่การอยู่อาศัย ที่สำคัญยังเดินทางสะดวกสบายด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าทำเลนี้เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อถนนเส้นหลักได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนประชาอุทิศ ถนนสุขสวัสดิ์นะคะ ถนนพระรามสองก็ได้ แล้วก็วงแหวนรอบนอกด้วยค่ะ ใกล้ทางด่วนด้วยนะคะ เข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนเฉลิมมหานคร แล้วก็วงแหวนอุตสาหกรรมค่ะนอกจากนี้นะคะ ตัวโครงการค่ะยังอยู่ใกล้กับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงในอนาคตด้วยนะคะ ก็คือสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีครุในค่ะ คาดว่าจะอยู่ห่างจากตัวโครงการเนี่ยไปประมาณแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ เราก็สามารถใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะทำงานในโซนสาทรนะคะ หรือว่าพระรามสามเนาะ ใช้รถไฟฟ้าเดินทางเข้าเมืองเนี่ยประมาณสัก สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในย่านประชาอุทิศเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ครบครันเลยนะคะ ใกล้ๆโครงการเนี่ยมีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า Community Mall ตลาดห้างร้านต่างๆนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ครบครันไม่ต้องออกไปไหนไกลค่ะ เรียกว่าเป็นทำเลที่สามารถเติบโตได้อีกมากในอนาคตค่ะ โครงการอวาน่าประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินทั้งโครงการประมาณ สามสิบสอง ไร่ค่ะ จำนวนบ้านพักอาศัยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม ยูนิตด้วยกันนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีครบครันค่ะ ทั้งพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ร่มรื่นมากๆเลย รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัย เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณ main gate ตรงนี้เลยนะคะ ทางเข้าออกของโครงการค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มทางเข้าออกนะคะ ในร่มนั่นเอง ป้องกันแสงแดดแล้วก็ฝนด้วยนะคะ เวลาที่จะเข้าไปในโครงการเนาะ ทางผู้พักอาศัยค่ะ ก็สามารถใช้ระบบสแกนป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ หรือว่า แอล พี อาร์ เข้าไปได้เลย สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ส่วน visitor นะคะ ต้องมีการแลกบัตรก่อนทุกครั้งค่ะ จุดนี้ก็จะมีพี่ๆรปภคอยดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับมีกล้อง ซี ซี ที วี นะคะ ติดตั้งเอาไว้ให้ค่ะ ทั้งบริเวณหน้า main gate จุดนี้ แล้วก็จุดสำคัญทั่วทั้งโครงการเลยค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ บริเวณด้านข้าง main gate เนี่ย เราจะเจอกับพื้นที่สวนหย่อมจุดหนึ่งค่ะ บริเวณนี้เลยนะคะ ทางโครงการเขาก็จัดพื้นที่ออกมาได้ร่มรื่นสวยงามดีเลยค่ะ มีการปลูกต้นไม้ยืนต้น ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์นะคะ รวมไปถึงทำทางเดินเล่นไว้ให้ด้วยค่ะ เช้าๆเย็นๆนะคะ เราสามารถมาเดินเล่นมาออกกำลังกายได้นะ แล้วก็ยังมีการวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นไว้ให้หลายๆจุดด้วยกันค่ะ ซึ่งสวนหย่อมในโครงการนี้จริงๆแล้วจะมีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว หนึ่ง จุดค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ในอนาคตจะสร้างเพิ่มอีก สอง จุดค่ะ
บ้านพักอาศัยในโครงการ อวาน่า ประชาอุทิศ เก้าสิบ เป็นทาวน์โฮม สองจุดห้า ชั้น
ออกแบบมาในสไตล์ Modern Thai Contemporary เป็นบ้านไทยผสมผสานความโมเดิร์นค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านทรงไทยในอดีตที่ปรับให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น โดดเด่นด้วย facade ที่เป็นบล็อกช่องลม สวยงามและเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วย นอกจากนี้ยังได้ที่จอดรถมากถึง สาม คัน ซึ่งปกติเนี่ยเราไม่ค่อยเจอทาวน์โฮมที่ให้ที่จอดรถมากถึงขนาดนี้นะคะ ตัวบ้านตั้งอยู่บนแปลงที่ดินขนาดเริ่มต้นประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวาขึ้นไป โดยมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบด้วยกันค่ะ ได้แก่
แบบ เอเมอรัลด์ ทาวน์โฮม สองจุดห้า ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดสอง เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ และแบบโอปอ ทาวน์โฮม สองจุดห้า ชั้น หน้ากว้าง หก เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ
ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาท อยากจะพาทุกคนนะคะมาดูเรื่องของการออกแบบทาวน์โฮมในโครงการนี้กันนะคะ ความโดดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านไทยในสมัยก่อนค่ะ อย่างจุดที่พัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณใต้บ้านเนาะ หรือบางทีก็อาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนใต้ถุนนะคะ คล้ายๆกับบ้านในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งใต้ถุนตรงนี้นะคะ จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตรค่ะ การออกแบบสไตล์นี้เราไม่ค่อยเจอในโครงการทาวน์โฮมอื่นๆสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโครงการนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของ ลม flow นะคะ การระบายอากาศที่ดีนะคะ อย่างจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยลมก็สามารถพัดพาได้นะ เป็นพื้นที่จอดรถก็จริงค่ะ แต่ว่าเราสามารถใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ อย่างเช่นทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนใต้บ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนการใช้งานต่อเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในส่วนของตัวบ้านด้านบน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ บริเวณฟาสาดหน้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีลักษณะของช่องลมนะคะ เป็นบล็อกช่องลมหรือที่เรียกว่าเป็น ventilation block นะคะ ดีไซน์แตกต่างกันออกไปนะคะ มีถึง สี่ แบบด้วยกันค่ะ คุณสมบัติของบล็อกช่องลมตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยรับอากาศนะคะ ช่วยระบายอากาศด้วย แล้วก็รับลมไปในตัวนะคะ ทำให้ภายในบ้านเนี่ยอากาศโฟลว์เย็นสบาย ช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยบดบังสายตา ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ เวลาที่เราใช้ชีวิตภายในบ้าน แล้วก็ช่วยบดบังแสงแดดด้วยนะคะ แต่ละแบบนะคะ บล็อกของเขาเนี่ยมีสี่รูปแบบใช่ไหม เขาก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ที่สวยงามอีกด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ นอกจากนี้บ้านทุกหลังนะคะ ที่เขาจะให้มาเป็นมาตรฐานอะไรเนี่ยก็คือจะมีรั้วเหล็กสีเทาดำนะคะ เป็นบานพับกันสนิมค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งกริ่งไร้สายมาให้ด้วยค่ะ บ้านตัวอย่างที่พัชจะพาทุกคนไปชมกันในวันนี้นะคะ คือแบบโอปอค่ะ จะเป็นทาวน์โฮมไซส์ใหญ่สุดของโครงการนี้เลยนะคะ ด้วยหน้ากว้างถึง หก เมตรด้วยกันค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันนะคะ จริงๆบ้านทุกแบบในโครงการนี้จอดได้ สาม คันอยู่แล้วเนาะ ก็คือจะมีพื้นที่ทางตอนลึกเนี่ยเข้าไปทางด้านในนะคะ เป็นพื้นที่ในร่มนะคะ อยากเข้ามาทางด้านหน้าก็จอดได้ สอง คัน ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แปลงที่ดินของบ้านตัวอย่างนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ได้นะคะสำหรับลานจอดรถเนี่ยของจริงจะเป็นคอนกรีตปาดเรียบนะคะ แล้วก็มีการลงเสาเข็มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ป้องกันการทรุดตัวในอนาคตค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาพื้นที่บ้านชั้นล่างแล้วนะคะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บค่ะ เราจะเจอกับพื้นที่ส่วนของโถงบันไดบ้านก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางโครงการเขาก็ดีไซน์ให้เป็นพื้นที่สำหรับการเตรียมตัวออกไปข้างนอก หรือว่าเวลาที่เรากลับเข้ามาที่บ้านแล้วนะคะ เรามาถอดเปลี่ยนรองเท้าอะไรที่จุดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถวางชั้นวางรองเท้าได้นะ ที่สำคัญได้ความปลอดภัยด้วย ไม่ต้องกังวลว่ารองเท้าจะหายหรือว่าโดนฝนโดนแดดอะไรนะคะ เก็บไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเขาจะมีพื้นที่เก็บของให้อีกด้วยนะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นจุดที่เราเตรียมตัวก่อนที่จะออกจากบ้าน หรือว่าเวลาที่เราจะเข้าไปในบ้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เกิดว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนเนาะพื้นที่ชั้นล่างบ้านนี้นะคะ ให้มีขนาดที่กว้างขวางขึ้น เราสามารถทำแบบบ้านตัวอย่างหลังนี้ก็ได้นะคะ โดยทางโครงการเขาทำให้ดูเป็นไอเดียเนาะว่าบ้านชั้นล่างจริงๆแล้วเราสามารถที่จะปรับนะคะ สามารถที่จะขยายพื้นที่นะคะ กินพื้นที่จอดรถนะคะ ทางด้านหลังเนี่ยไปได้เลยนะคะ ทำให้เราได้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้น ใช้งานพื้นที่ชั้นล่างได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขก พื้นที่ทานอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะปรับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของจะเสียโครงสร้างบ้านนะ เพราะอย่างที่พัดบอกไปว่าบ้านทุกหลังในโครงการนี้เขาก่อสร้างโดยใช้อิฐมวลเบานะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถรองรับการปรับเปลี่ยนต่อเติมได้นะคะ เท่ากับว่านับไปนับมาแล้วเนี่ยบ้านในโครงการอวาน่านะคะ ประชาอุทิศ 90 นะคะ เป็นทาวน์โฮมที่สามารถรองรับได้ถึง ห้า ห้องนอนเลยทีเดียวค่ะ โครงสร้างบันไดของบ้านนะคะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ได้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งราวจับเนี่ยมาให้แล้วเรียบร้อย ส่วนพื้นของขั้นบันไดตรงนี้นะคะ จะปิดผิวด้วยไม้สำเร็จรูปนั่นเองค่ะ มีการติดตั้งไฟเอาไว้ให้นะคะ บริเวณโถงบันไดเนาะ แล้วก็ด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีช่องแสงสกายไลท์ด้วยนะคะ ที่ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามานะคะ ทำให้เวลาที่เราขึ้นลงบันไดปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไม่มืดทึบด้วยค่ะ มาดูพื้นที่ส่วนแรกกันก่อนนะคะ ชั้นนี้ค่ะก็จะเป็น Common Area นั่นเองนะคะ ที่ทางโครงการเขาออกแบบมาเป็นลักษณะของ Open Plan นะคะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการเลยนะคะ เราจะปรับตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าเอาไว้ทานอาหารก็ได้ แล้วแต่ได้เลยนะคะ ความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะ ทางชั้นนี้แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ ได้ความโปร่งโล่งสบายค่ะ แถมยังได้ช่องแสงนะคะ ทั้งจากบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอีกด้วย ส่วนวัสดุพื้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นวัสดุเป็นกระเบื้องแกรนิโต ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ได้ฟีลลิ่งสบายๆ สว่างแบบนี้เลยค่ะ มาดูบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ เขาจัดพื้นที่โซนด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นครึ่งหลังเนาะ เขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ สามารถวางโซฟาแบบไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ไว้นั่งเล่นแบบสบายๆได้เลยนะคะ ไว้ดูหนังก็ได้นะคะ ระยะดูทีวีเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ สบายตาค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ เราสามารถวางทีวีได้ค่ะ จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะแขวนผนังก็ได้ค่ะ สามารถวางชั้นวางได้นะคะ ตู้โชว์ของเพิ่มเติมซ้ายขวา หรือว่าใครที่ของเยอะหน่อยเนาะ จะ built-in ข้างบนแบบนี้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเชื่อมโยงไปกับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้าน โซนนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างเขาจัดเป็นพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบยาวๆได้เลยหกที่นั่งก็ยังได้ แปด ที่นั่งก็ยังไม่อึดอัดนะคะ พื้นที่กว้างขวางจริงๆค่ะ มาต่อกันที่โซนห้องครัวนะคะ ที่จะเชื่อมไปกับมุมรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ เขาก็วางตำแหน่งห้องครัวนี้นะคะ ไว้โซนด้านหน้าบ้านนั่นเองเนาะ ซึ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนดีมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะติดตั้งประตูนะคะทำเป็นห้องปิดได้ ป้องกันกลิ่นไม่เข้าไปรบกวนคนที่อยู่ภายในบ้าน เวลาทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ที่สำคัญการวางตำแหน่งห้องครัวไว้ตรงนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถจะติดตั้งประตูเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกไปได้ค่ะทุกคน เปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอกับพื้นที่ของบล็อกช่องลมเนาะที่ช่วยระบายอากาศนะคะ ระบายกลิ่นจากภายในบ้านเนี่ยออกสู่ด้านนอก ขณะเดียวกันก็ช่วยรับลมนะคะ รับไอเย็นต่างๆเนี่ยเข้ามาในบ้านทำให้อากาศโฟลว์ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ พื้นที่ห้องครัวตรงนี้นะคะ ทางโครงการมีการติดตั้งเป็นระบบสาธารณูปโภคต่างๆให้เนาะ ติดระบบท่อน้ำติดไฟอะไรต่างๆไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เราสามารถจะ built in เป็นเคาน์เตอร์ครัว ชิดติดริมผนังแบบนี้ได้เลยนะคะ ติดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเตาไฟฟ้าอะไรต่างๆ ได้ครบครันนะคะ ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกคนมาดูพื้นที่ส่วนระเบียงค่ะ ชั้นนี้นะคะจะมีระเบียงทั้งส่วนของหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการปูพื้นด้วยไม้คอนวูดสีธรรมชาติค่ะ จริงๆก็ออกมาใช้งานได้นะคะ อย่างส่วนพื้นที่หน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะได้บล็อกช่องลมส่วนตัวนะคะ แบบนี้เลยเต็มพื้นที่นะคะ ข้อดีก็คือช่วยรับลมเข้ามาได้ดีมากเลย สมมุติว่าเวลาเราอยู่บ้านใช่ไหมเราไม่อยากจะเปิดแอร์แล้ววันนั้นเนี่ยโอ้โหลมมาพัดเย็นสบายเลย เราสามารถที่จะเปิดประตูตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะรับลมเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยพรางสายตาเพิ่มความเป็นส่วนตัว คนภายนอกจะไม่เห็นว่าเอ๊ะเราทำกิจกรรมอะไรอยู่ในบ้านเนาะ เช่นเดียวกับบริเวณด้านหลังนะคะ ระเบียงทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีบล็อกช่องลมแค่ครึ่งเดียวแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะได้พื้นที่ระเบียงที่กว้างกว่านะคะ เราสามารถออกไปใช้งานได้จริงๆเลย อย่างเช่น วางเป็นโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งเล่นพักผ่อน จิบกาแฟยามเช้าสบายๆได้นะคะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้เป็นกระถางต้นไม้เล็กๆ เพิ่มความร่มรื่นยิ่งขึ้นก็ได้ นอกจากนี้บริเวณด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำ powder room ที่แยกออกไปอย่างเป็นสัดส่วนอีกด้วยค่ะ ตกแต่งเป็นโทนสีขาวเทานะคะ สุขภัณฑ์ครบครันตามมาตรฐานเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง กันต่อนะคะสำหรับชั้นนี้ค่ะ ทางโครงการเขาออกแบบมาเนาะให้มีความ privacy มากขึ้นนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อน ดังนั้นชั้นนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องนอน สาม ห้องด้วยกันค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนวัสดุพื้นนะคะ มาใช้เป็นพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายไม้ธรรมชาติแบบนี้ ได้ feeling ที่อบอุ่นเหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพัดพาทุกคนมาดูส่วนของ Master Bedroom กันก่อนนะคะ ก็จะวางตำแหน่งไว้โซนด้านหลังบ้านห้องนี้เลยค่ะ กว้างไหมคะ คือขนาดความกว้างของห้องนี้เท่ากับหน้ากว้างของตัวบ้านเลยนะคะ ประมาณแบบ หก เมตรอย่างนี้เลยนะ คือสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ๆเนี่ยไว้ตรงกลางได้ อันนี้คือ king size หก ฟุตนะคะทุกคน พื้นที่รอบเตียงเหลือๆเลย เราสามารถที่จะวางโต๊ะข้างเตียงเพิ่มเติมก็ได้ทั้งสองฝั่ง ด้านนี้วางโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ปลายเตียงนี่แขวนทีวีได้ และมุมนี้หน้าห้องน้ำนะคะ จะสามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ บิวเป็นตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ เพราะว่าจะอยู่นี่ค่ะบริเวณหน้าห้องน้ำพิเศษตรงที่ว่า master bedroom นี้ได้ห้องน้ำภายในตัวใช่ไหมดังนั้นเราก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลย ห้องน้ำก็ขนาดกว้างดีเลยนะคะ สุขภัณฑ์ครบครันตามมาตรฐานแบ่งพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกนะคะ แล้วก็ยังมีบล็อกช่องลมระบายอากาศพร้อมกับมีช่องแสงสกายไลท์รับแสงธรรมชาติด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ สอง ห้องนอนที่ สาม นะคะ เขาจะวางตำแหน่ง สอง ห้องนอนนี้ไว้โซนหน้าบ้านค่ะ จริงๆแล้วทั้ง สอง ห้องนอนนี้ขนาดก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะ สามารถรองรับเตียงค่ะ ขนาด สามจุดห้า ฟุต ไปจนถึง ห้า ฟุตก็ยังได้นะคะ พร้อมกับวางเฟอร์นิเจอร์ไซส์มาตรฐานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เราสามารถจะทำเป็นห้องนอนของลูกๆก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนใช้งานเป็นห้องอื่นๆเนาะ อย่างเช่นทำเป็นห้องแต่งตัวเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าห้องทำงานก็ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ห้องทั้งสองห้องนี้เนี่ยเขาจะมีระเบียงทางด้านหน้าที่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้อีกด้วยค่ะ และทั้งสองห้องนอนนี้นะคะ สามารถเดินไปใช้ห้องน้ำรวมนะคะ ได้ที่บริเวณตรงกลางค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวโครงการค่ะ เขายังมีส่วนของอาคาร Sport Club นะคะ ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มาใช้งานด้วยนะคะ จะวางตำแหน่งไว้ด้านหลังสุดของโครงการเลยค่ะ รั้วเนี่ยติดกับตัวโครงการอวาน่าประชาอุทิศ 90 เลยนะคะ ลูกบ้านสามารถเปิดประตูรั้วเข้ามาค่ะ แล้วก็เข้ามาใช้งานอาคาร Sport Club นี้ได้เลยนะคะ อาคาร Sport Club เนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จค่ะ ก็มีฟังก์ชันการใช้งานหลาย ๆ ส่วนด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะบริหารงานโดย อาร์ พี Asset ค่ะ ข้างในมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ
เข้ามาแล้วสำหรับห้องชั้นล่างของอาคาร Sport Club จะเป็นห้อง Co-Space เป็นห้องกว้างๆบรรยากาศโปร่งโล่งสว่างมากค่ะ ทางโครงการเลือกใช้เป็นชุดผนังกระจกรับแสงธรรมชาติเข้ามาหลายด้าน และมีการจัดวางชุดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้หลายจุดด้วยกัน สามารถนัดพบปะเพื่อนๆที่จุดนี้ หรือมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะบริเวณด้านนอกเนี่ยเขาจะมีส่วนของสระว่ายน้ำในร่มให้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งขนาดสระว่ายน้ำเนี่ยใหญ่มากๆเลยอย่างที่เห็นนะคะ และเป็นสระที่มีหลังคาบดบังด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะกี่โมงช่วงเวลากลางวันนะคะ มาว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะสระที่นี่เป็นสระระบบเกลือนะคะ มีการแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็บริเวณด้านข้างสระก็จะมีการจัดวางเป็นชุดม้านั่งเก้าอี้ไว้ให้วางของนะคะ หรือว่ามานั่งเล่นได้ค่ะ และก็ยังมีห้องน้ำแยกชายหญิงไว้ให้บริการด้วยค่ะ ส่วนหน้าบนอาคารนะคะก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ขนาดค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ทางโครงการเขาก็จัดวางเป็นเครื่องออกกำลังกายไว้ให้หลากหลายเลยทีเดียว มีทั้งโซน weight training โซน cardio แล้วก็โซนโยคะด้วยค่ะ มาออกกำลังกายได้แล้วก็มองเห็นวิวสระได้ชิลๆแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับผู้พักอาศัยในโครงการอวาน่าประชาอุทิศ เก้าสิบ สามารถมาใช้งานพื้นที่ Sportclub นี้ได้ โดยจะเป็นลักษณะของ Membership ให้สิทธิ์ถึง สาม ปีเต็มฟรีๆเลยค่ะ สามารถมาใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ ฟิตเนส หรือว่าห้อง Co-working Space มาใช้งานได้เลยค่ะ แต่พอผ่านพ้น สาม ปีไปแล้ว ผู้พักอาศัยสามารถตัดสินใจต่อได้ ว่าจะเป็น member ต่อไปหรือเปล่า หรือหากใครไม่อยากจะใช้งานต่อแล้ว ไม่ค่อยได้มาใช้งานเท่าไหร่ แบบนี้ก็ไม่ต้องต่อสมาชิกก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้เยอะเลยทีเดียว save ค่าส่วนกลางไปได้มาก ไม่ต้องจ่ายแพง แต่ถ้าเกิดใครพึงพอใจอยากจะใช้งานสระว่ายน้ำฟิตเนสต่อเรื่อยๆ ก็สามารถสมัครสมาชิกแพ็กเกจรายปีได้คุ้มสุดๆเลยค่ะ
โครงการอวาน่าประชาอุทิศ เก้าสิบ นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านไว้อยู่อาศัยนะคะ ในโซนประชาอุทิศสุขสวัสดิ์พระรามสองนะคะ ในงบราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งปัจจุบันทาวน์โฮมที่ได้ฟังก์ชันครบแบบนี้เนาะ พื้นที่ใช้สอยกว้างแบบนี้ในราคานี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะหาได้ยากแล้ว ที่สำคัญนะคะ ทำเลนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ครบครันมากๆเลย ดังนั้นพัดมองว่าคุ้มค่านะคะ นอกจากจะได้ตัวบ้านที่ครบจัดเต็มแล้วเนี่ย ทำเลเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยนะคะ สามารถอยู่อาศัยได้แบบยาวๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ บรรยากาศในการอยู่อาศัยเนี่ยก็เงียบสงบเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ จากถนนด้านหน้าโครงการเข้ามาทางบริเวณซุ้มทางเข้าออกเนี่ยจะลึกเข้ามาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ คนไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายค่ะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ว่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยมาโซนประชาอุทิศ เก้าสิบ เนี่ยก็จะเห็นว่าโซนนี้จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านใน local อยู่แล้ว หรือว่าตาม community mall ในห้างสรรพสินค้าดังๆ chain ร้านอาหารดังๆเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ มีตลาดนัดตลาดสดด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยหลายที่มากนะ มีปั๊มน้ำมันนะคะ มี Lotus Go Fresh มี ซี เจ Mall ค่ะมี Mini Big C นะคะ แล้วก็ Village Hub Community Mall ด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นอย่างพวกตลาดนะคะ ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีตลาดยิ่งรวย เก้าสิบ ค่ะ มี Street Market ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ยังมีตลาดประชาสามัคคีนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อของได้นะคะ ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นของสดอาหารพร้อมทาน แล้วก็ของใช้ต่างๆค่ะ ส่วนห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆใกล้โครงการนะคะ ก็มีทั้ง Lotus ประชาอุทิศค่ะ มี Big C Food Place มี Max Value นะคะ หรือว่าจะขยับไปอีกหน่อยค่ะ สามารถไป Central พระรามสองได้ รวมไปถึง Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม ส่วนเรื่องของสถานศึกษาใกล้เคียงโครงการนะคะ ก็มีหลายที่เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่โรงเรียนในเครือสารศาสตร์นะคะ ไปจนถึงมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ค่ะ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ส่วนโรงพยาบาลนะคะ ก็ใกล้หมอสบายใจหายห่วงค่ะ มีทั้งโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงค่ะ มีโรงพยาบาลบางประกอกสาม แล้วก็มีโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์ค่ะ รับรองได้ว่าเวลาเจ็บป่วยเนี่ยไปได้ใกล้ๆแน่นอน รองรับการดูแลสุขภาพของคนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยเลยค่ะ ส่วนเรื่องของตัวโครงการนะคะ บ้านทาวน์โฮมในโครงการนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นทาวน์โฮมยกสูงขึ้นมาเนาะ เรียกว่าเป็นทาวน์โฮมยกสูงหนึ่งเดียวเลยค่ะ ในย่านประชาอุทิศนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานพื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว โดยทาวน์โฮมในโครงการนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจค่ะ มาจากบ้านทรงไทยสมัยก่อนนะคะ ที่เขาจะมีการยกสูงขึ้นมาค่ะ ฟังก์ชันข้างในก็พื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ กว้างขวาง เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้นะคะ ตามแต่ละไลฟ์สไตล์ค่ะ อย่างเช่นปรับเป็นห้องนอนเนี่ยได้สูงสุดถึง ห้า ห้องด้วยกันนะคะ ที่สำคัญทาวน์โฮมทุกหลังเนี่ยได้ที่จอดรถมากถึง สาม คันด้วยกันนะคะ รองรับการอยู่อาศัยของคนทุกช่วงวัยจริงๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ บ้านในโครงการนี้เนี่ยยังมีนวัตกรรมนะคะ Passive Cooling ค่ะ มีวิธีรับความเย็นนะคะจากธรรมชาติด้วยนะคะ นั่นก็คือเขาจะมีการดีไซน์บล็อกช่องลมนะคะ ที่สามารถรับลมเข้ามาสู่ตัวบ้านได้ แล้วก็รับแสงสว่างขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยค่ะ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนราคาค่าส่วนกลางอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ โดยลูกบ้านนะคะจะได้ เมมเบอร์ชิพ นะคะ Sportclub ฟรีถึง สาม ปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด เก้า ค่ะ หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ โครงการเปิดทำการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาไปจนถึง สิบแปด นาฬิกาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือโครงการ อวาน่า ประชาอุทิศ เก้าสิบ หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Home น่าอยู่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา นอกจากนี้นะคะ เรายังมีข่าวสารอัปเดตในแวดวงอสังหา แล้วก็มีรีวิวฉบับเต็มด้วยนะคะ คลิกเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ home na u dot com ค่ะ หรือว่าจะอ่านทาง Facebook Fanpage ของเราก็ได้ home na u dot f c นอกจากนี้เรามีช่อง TikTok แล้วนะคะ ยังไงพัดฝากคุณผู้ชมไปกด follow กันด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ